รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทาง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เลิกกองกันแล้ว ปิดท้ายที่ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ โอเคนะคะ ปิดกองแล้ว เอ๊ะใช่ใช่ใช่เหลือถ่ายทำ ถ่ายทำการร้องเพลงประกอบ MV นะคะ อีกนิดนึง แต่วันนี้ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วอะ
17:59 นาที
17:59 นาทีเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว